ครับ เรามาต่อกันใน part สุดท้ายหรือ part ที่ สี่ ของการนำเสนอในที่สาธารณะของวิชา Media Design and Presentation กันครับ หลังจากที่เราได้ศึกษาขั้นตอน สอง ขั้นตอนของการนำเสนอในที่สาธารณะ นั่นก็คือการเตรียมและการเสนอแล้ว คราวนี้เราจะมาศึกษากันในขั้นสุดท้ายคือการตอบคำถามและการจบการนำเสนอครับ สำหรับการตอบคำถาม เราจะพูดถึงเรื่องของการตอบคำถาม ทั้งในกรณีที่เราตอบได้และตอบไม่ได้ และเราก็ต้องเรียนรู้วิธีการจบการนำเสนอ เพื่อให้การนำเสนอนั้นดูดีและมีความเป็นมืออาชีพครับ แต่ก่อนที่เราจะศึกษาการตอบคำถามและการนำเสนอ เพื่อที่จะจบการนำเสนอให้ดูดีนั้น เราจะลองมาศึกษากราฟความสัมพันธ์ระหว่าง audience attention หรือความสนใจของผู้ฟัง กับเวลาหรือ time ครับ จากกราฟจะเห็นว่าเมื่อเวลาเรา เริ่มนำเสนอผลงาน ผู้ฟังจะเริ่มรู้สึกสนใจมาก ดังนั้นช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่สำคัญมากของการนำเสนอที่เราจะต้องเปิดตัวให้สวย ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว จากนั้นความสนใจของผู้ฟังโดยทั่วไปจะลดลงเรื่อยๆในช่วงกลางของการนำเสนอ ดังนั้นเราจึงต้องมีเทคนิคการใช้เสียงและจังหวะ เพื่อทำให้การนำเสนอมีความสนใจและดึงความสนใจของผู้ฟังตลอดเวลา และสุดท้ายหากเราให้จังหวะที่เหมาะสมในช่วงของการสรุปการนำเสนอ ผู้ฟังก็จะเริ่มสนใจอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นการจบการนำเสนอจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ เราจะมาเริ่มต้นด้วยการตอบคำถามกัน ซึ่งเราจะเริ่มต้นจากคำแนะนำทั่วไปกันครับ แน่นอนครับการตอบคำถามในบางครั้ง เราอาจจะไม่จำเป็นต้องไว้ในช่วงท้ายของการนำเสนอก็ได้ อาจจะไว้ช่วงระหว่างกลาง โดยการเริ่มต้นของการนำเสนออาจจะพูดว่าหากมีข้อสงสัยใดๆ สามารถถามในช่วงระหว่างการนำเสนอก็ได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามในช่วงท้ายหรือช่วงระหว่างการนำเสนอ สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องรู้จักเตรียมตัวก่อน โดยเราจะต้องเตรียมคำถามและคำตอบไว้ ในบางกรณีที่อาจจะเป็นไปได้ การคิดคำถามเนี้ยเราอาจจะคิดเอง หรือเราอาจจะขอแรงให้เพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างช่วยคิด เพราะคำถามเหล่านี้จะเป็นคำถามที่สะท้อนและทำให้เราเตรียมตัวได้ การเตรียมตัวดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะใช้วิธีการเปิดช่องคำถามไว้ นั่นก็คือการวางสไลด์เพื่อให้ผู้ฟังจะได้คำถามคำถามนี้ไว้ แบบนี้ เราจะสามารถตอบคำถามได้อย่างมั่นใจและชัดเจนครับ อีกเรื่องหนึ่งของการตอบคำถามก็คือการใช้ท่าทางครับ ถ้าไม่มีใครถามในช่วงระหว่างการนำเสนอหรือช่วงท้าย เราอาจจะใช้วิธีการยกมือขึ้นเพื่อเชิญชวนผู้ฟัง แต่การยกมือ ขึ้นเพื่อเชิญชวนผู้ฟังให้ถามคำถามนั้น ควรยกอยู่ในระดับไหล่ครับ การยกมือนี้อาจจะใช้การผายมือไปเล็กน้อย แต่ไม่ควรชี้นิ้วไปสู่ผู้ฟังครับ และการเชิญชวนก็ควรใช้คำพูดเชิงบวก ร่วมกับการสายตา ใช้สายตามองไปที่ผู้ฟังครับ แน่นอนครับการตอบคำถามเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่หลายๆคนกังวล ครับ ดังนั้นในที่นี้ผมจะขอแยกประเภทของคำถามที่อาจจะเจอได้ ประเภทแรกที่เรารู้ก็คือประเภทของคำถามที่เราตอบได้แน่ๆ แบบนี้เป็นคำถามที่เราสามารถเตรียมตัวล่วงหน้ามาได้ เราก็ตอบด้วยความมั่นใจแล้วก็ถูกหลักการ เพื่อให้คนฟังรู้สึกมั่นใจว่าเราได้เตรียมและรู้ในสิ่งที่เรานำเสนอนั้น คำถามประเภทที่สองที่อาจจะเจอได้ก็คือคำถามที่ไม่ควรตอบ คำถามเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับคำถามที่พาดพิงบุคคล ในลักษณะที่หมิ่นเหม่ เนาะ มีความละเอียดอ่อน ลักษณะนี้เราไม่ควรตอบครับ หรือคำถามในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับการนำเสนอ ลักษณะของคำถามที่ไม่ควรตอบเนี่ยเราควรจะ รู้จักวิธีในการปฏิเสธการตอบคำถามนี้แบบอ่อนโยน รักษาน้ำใจประนีประนอม แต่ชัดเจนเพื่อไม่ให้เขาถามคำถามนี้ซ้ำอีกครับ ลักษณะของการตอบคำถามในประเภทนี้ เราควรจะตอบคำถามเช่น ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ เนื่องจากเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับคนคนอื่นเนาะ เราขอตอบอนุญาตเป็นการส่วนตัวหลังการบรรยายครับหรือค่ะนะครับ หรือเราอาจจะบอกว่าเนื่องจากคำถามนี้นอกเหนือไปจากสิ่งที่เราเสนอกันในวันนี้ครับ ขออนุญาตข้ามไปนะครับ หากยังสนใจรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยคุยกันหลังการบรรยายหรือการนำเสนอนี้นะครับ นี่คือวิธีการปฏิเสธแบบนุ่มนวลสำหรับการตอบคำถามที่ไม่ควรตอบครับ และประเภทสุดท้ายคือคำถามที่ตอบไม่ได้ สำหรับคำถามที่ตอบไม่ได้นั้น มักจะเป็นคำถามที่เกินขอบเขตของการนำเสนอ หรือคำถามที่เราไม่ทราบหรือไม่รู้จริงๆครับ ลักษณะแบบนี้เราจะต้องจริงใจตอบไปเลยครับว่าเราไม่ทราบหรือไม่รู้ แต่การตอบอย่างนี้ครับจะต้องมีศิลปะในการตอบนิดนึง เพื่อทำให้ มีความเป็นมืออาชีพในการนำเสนองานครับ และสิ่งที่สำคัญคือในช่วงของคำถามที่ตอบไม่ได้ เราอาจจะ ใช้การซื้อเวลานิดหน่อยด้วยการทวนคำถาม หรือทบทวนความเข้าใจในคำถาม แล้วก็เตรียมตอบคำถาม วิธีการตอบคำถามแบบนี้ครับ เราสามารถตอบได้อยู่สามวิธีครับ วิธีแรกเราเรียกว่าการตอบตามความเป็นจริง ก็คือการตอบตามความเข้าใจหรือข้อมูลที่มีอยู่ ซึ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับคำถามที่ผู้ฟังนั้นถามครับ อย่าตอบมั่วๆครับ เพราะบางคำถามนั้นผู้ฟังอาจจะรู้คำตอบอยู่แล้ว แต่เป็นการถามเพื่อลองใจคำถาม หรือลองใจความรู้ของเรา ดังนั้นการตอบว่าไม่ทราบจริงๆ หรือไม่รู้จริงๆ อาจจะเป็นการแสดงความจริงใจที่ดีกว่าครับ วิธีที่สองก็คือการเสนอทางเลือกครับ วิธีนี้เราจะยอมรับตรงๆว่าเราจะไม่ทราบ และเราก็จะทำหน้าที่ไปหาคำตอบมาให้ครับ ซึ่งการหาคำตอบนี้เราอาจจะหาข้อมูลเอง หรือไปหาผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องในการหาคำตอบ แล้วส่งข้อมูลเหล่านั้นนะไปให้กับผู้ฟังภายหลัง อาจจะเป็นการอีเมลโทรศัพท์ หรือช่องทางอื่นๆที่ผู้ฟังรู้สึกสะดวกครับ และสุดท้ายสำหรับการตอบคำถามในลักษณะที่เป็นคำถามที่ตอบไม่ได้ เราอาจจะเชิญชวนผู้มาช่วยตอบได้ โดยเราจะต้องเริ่มต้นว่าเราไม่ทราบจริงๆครับและอาจจะขอเชิญผู้ฟังคนอื่นๆช่วยกันตอบคำถาม หรือช่วยกันเสนอแนะความเห็นว่าคิดกันอย่างไรครับ เอาละครับสำหรับการตอบคำถามและวิธีการตอบของคำถามประเภทที่สามซึ่งเป็นคำถามที่เราตอบไม่ได้เนี่ย ผมจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งตัวอย่างครับ เช่น ถ้าเป็นการนำเสนองานเรื่องของสินค้า และมีผู้ฟังถามว่า คู่แข่งน้ำอัดลมที่ขายในแต่ละยี่ห้อเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนเท่าใดบ้างในปีนี้ กรณีเนี้ยสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ทราบตัวเลขครับ เนื่องจากเราไม่ได้เตรียมข้อมูลมา กรณีเนี้ยเราอาจจะตอบโดยใช้วิธีที่เราเพิ่งกล่าวไปก่อนหน้านี้ก็คือการเสนอทางเลือกนั่นก็คือไปการหาข้อมูลภายหลังแล้วมาตอบผู้ฟังในภายหลัง วิธีการตอบแบบนี้จะตอบว่าจากข้อมูลย้อนหลังสองปีที่ผ่านมาสำหรับน้ำอัดลมนี้ก็คือโค้กเนี่ยยังคงครองเป็นอันดับหนึ่งของตลาดในขณะที่เป๊ปซี่เนี่ยก็ยังมีส่วนแบ่งการตลาดรองลงมาและอาจจะเป็น S ไปเรื่อยๆก็ได้ครับและจากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีกระแสของเครื่องดื่มชานมไข่มุกและเครื่องดื่มประเภทอื่นๆเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีการแบ่งของส่วนแบ่งการตลาดเข้ามา แต่ทางเราเนี่ยจะรีบกลับไปหาข้อมูลครับ แล้วเราก็จะส่งตัวเลขสัดส่วนการตลาดของแต่ละยี่ห้ออย่างละเอียดให้ทราบภายหลังครับ วิธีแบบนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ทราบตัวเลขที่แท้จริง แต่เราก็แสดงความจริงใจไปแล้วครับว่าเราไม่ทราบนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะหาข้อมูล ซึ่งจากคำตอบนี้เราก็จะเห็นว่าเราได้เริ่มต้นด้วยการยอมรับว่าเราไม่ทราบจริงๆ ซึ่งทำให้ผู้ฟังเนี่ยจะรู้สึกดีว่าเราไม่ให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เพราะบางทีเขาอาจจะทราบข้อมูลก็ได้ และเราก็พยายามอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมผ่านมุมมองของเราในส่วนที่มั่นใจ และเราก็จบคำถามด้วยการเสนอตัวเลือกเพื่อที่จะไปหาคำตอบที่แท้จริงมาให้ นี่คือตัวอย่างคำถามและวิธีการตอบของคำถามที่ตอบไม่ได้ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการตอบคำถามซึ่งเป็นคำแนะนำ สำหรับการตอบคำถามที่ดีครับเริ่มต้นเราจะต้องรู้จักฟังก่อนครับฟัง ผู้ถามคำถามแบบตั้งใจ ถ้าเป็นไปได้ควรสบสายตาสำหรับผู้ถามคำถามนั้นด้วย และเราก็ไม่ควรพูดขัดจังหวะเวลาที่ ผู้ถามคำถามนั้นถามคำถามอยู่ครับ ถัดไป เราจะต้องคิดครับ คิดให้ดีก่อนครับว่า คำถามที่ถามนั้นคืออะไรครับอาจจะทำท่าหยุดคิดก็ได้ดู professional ดีครับ ไม่จำเป็นต้องรีบตอบคำถามทันทีครับอาจจะทำท่าคิดนิดนึงแต่อย่าใช้เวลานานมากครับ ต่อไป เราจะกล่าวขอบคุณสำหรับคำถามนั้น เราอาจจะกล่าวขอบคุณแล้วเราก็อาจจะยิ้มเล็กน้อย เพื่อขอบคุณ ผู้ถามคำถามนั้น และไม่จำเป็นต้องชมว่าโอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับเราแค่กล่าวขอบคุณก็พอแล้วครับ หลังจากที่เรากล่าวขอบคุณแล้วเราก็จะเริ่มทวนคำถามอีกครั้งครับการทวนคำถามคือการพูดคำถามนั้นซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าคำถาม ที่เราได้ยินจากคนถามคำถามนั้นเข้าใจตรงกัน แล้วก็เป็นการบอกให้คนอื่นที่ตามเรื่องไม่ทันเข้าใจคำถามนี้ด้วย จากนั้นเราก็จะค่อยตอบคำถามครับโดยเราควรจะตอบประเด็น ที่ผู้ถามคำถามนั้นถามแต่จะเริ่มตอบสั้นๆก่อนเช่นถ้าผู้ถามคำถามนั้นถามว่าใช่หรือไม่ใช่ให้ตอบไปก่อนว่าใช่ครับไม่ใช่ครับหรือถามเป็นตัวเลขอะไรก็บอกว่ามีสองแหล่งครับมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นต้นจากนั้นเมื่อเราตอบคำถามไปสั้นๆแล้วเราค่อยอธิบายคำตอบของคำถามนั้นว่าเหตุใดถึงใช่เหตุใดถึงไม่ใช่ครับ นี่เป็นวิธีการตอบคำถามที่ดูเป็นมืออาชีพ อย่าลืมนะครับฟังคิดขอบคุณทวนคำถามอีกครั้งตอบคำถามแบบสั้นๆและจากนั้นค่อยอธิบายคำตอบครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการตอบคำถาม ทั้งในเรื่องของคำแนะนำทั่วไปประเภทของคำถามที่อาจจะเจอได้ตัวอย่างของการตอบคำถามในประเภทต่างๆรวมไปถึงขั้นตอนของการตอบคำถามแล้วต่อไปเราจะเรียนรู้วิธีการจบการนำเสนอกันครับ สำหรับการจบการนำเสนอนั้น เป็น ส่วนที่สำคัญมากเพราะจะเป็นส่วนที่ดึงความสนใจของผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นการจบนำเสนอนั้นเราจะต้องปิดการนำเสนอให้น่าประทับใจ เพราะจะทำให้ผู้ฟังจำได้ว่าเรานำเสนออะไรไป ในบางครั้งช่วงกลางๆเขาอาจจะหลุดไปบ้าง แต่ช่วงสุดท้ายเป็นช่วงที่เราเรียกความสนใจอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งวิธีที่เป็นไปได้สำหรับการจบนั้นจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์และบริบท ในที่นี้ผมจะนำเสนอให้ดูครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกครับ เราอาจจะนำเสนอและจบการนำเสนอนี้ด้วยการสรุปเนื้อหา ลักษณะแบบนี้เหมือนกับเลคเชอร์หรือการบรรยาย เพราะเราจะได้ทบทวนว่าเราได้นำเสนอเรื่องอะไรไป อย่างกรณีนี้ที่เรากำลังนำเสนอนี้เป็นเรื่องของการนำเสนองานในที่สาธารณะเราอาจจะสรุปในช่วงสุดท้ายกันครับว่าการนำเสนองานในที่สาธารณะนั้นควรทำอะไรบ้าง มีขั้นตอนอะไรบ้าง นี่คือการสรุปเนื้อหาครับ แบบที่สองคือการที่บอกให้ผู้ฟังไปทำอะไร ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า call to action วิธีนี้เหมาะกับการนำเสนองานที่เป็นการขายของ เพื่อจะจูงใจให้ผู้ฟังซื้อของหรือสมัคร subscribe กดติดตามกดไลค์หรือเชิญชวนให้ไปเลือกตั้ง หรือต้องการให้ทำอะไร วิธีการจบการนำเสนอแบบนี้ครับเราเห็นบ่อยครับ ที่เวลาเราเห็นโฆษณาของการขายของ แล้วจะได้ยินคำสุดท้ายว่า ซื้อเลยครับตอนนี้ order now ฟรีแถมนู่นแถมนี่ หรือให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แบบนี้ครับเป็นวิธีการจบการนำเสนอในรูปแบบของการให้ทำอะไรหรือ call to action อีกแบบหนึ่งคือการนำเสนองานที่เป็นทางการหรือการนำเสนองานที่เป็นโปรเจกต์งานวิจัยหรือวิทยานิพนธ์แบบนี้ครับเราจะนำเสนอและจบการนำเสนอด้วยการขอบคุณครับ เช่นขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่ปรึกษา ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือและคำแนะนำจากท่านเนี่ยงานนี้ก็คงอาจจะไม่สำเร็จ นี่เป็นการจบการนำเสนอที่ดีอีกแบบหนึ่งครับ คือการขอบคุณครับ หรือเอาเราอาจจะใช้การจบการนำเสนอด้วยการใช้เรื่องเล่าก็ได้ครับ เล่าเรื่องไปครับ เช่นเป็นเรื่องสตอรี่เรื่องหนึ่ง และสุดท้ายเราก็เล่าว่าบุคคลที่อยู่ในเรื่องเรานั้นก็คือเรานั่นเอง แบบนี้ครับจะเป็นการจบหักมุม เพื่อทำให้คนฟัง อ๋อ แท้จริงแล้วที่เรานำเสนอมาทั้งหมดเนี่ยเป็นประวัติของเรานั่นเอง หรือเราอาจจะนำเสนอด้วยการเฉลยคำตอบ ถ้าเราเริ่มต้นหรือเปิดการนำเสนอด้วยการถามคำถาม เราอาจจะมาสรุปสุดท้ายหรือเฉลยคำตอบสุดท้ายก็ได้ครับ และสุดท้ายเราอาจจะจบการนำเสนอด้วยคำคมหรือแรงบันดาลใจ เพื่อปลุกไฟให้กับผู้ฟังได้ทำอะไรบางอย่าง เช่น การนำเสนอหรือการเสวนา ของสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะนำเสนอแล้วจบประโยคสุดท้ายด้วยคำว่า stay hungry stay foolish ซึ่งถ้าแปลความหมายโดยอ้อมก็หมายความว่าจงทำตัวให้เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ นี่คือจุดประสงค์หลักที่ต้องการส่งท้ายด้วยคำคมนี้เพื่อให้เรารู้ว่าการเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดครับ เมื่อไรที่เราเป็นน้ำเต็มแก้วเราจะไม่เกิดการเรียนรู้และไม่เกิดการพัฒนาครับดังนั้นเราจึงจะต้องฝึกให้รู้สึกเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนั่นเองครับ และเมื่อจบนำเสนอแล้วครับเราควรยืนยิ้มด้วยท่าที่ดูดี ไม่วอกแวกหรือลุกหลิกหรือก้าวถอยหลังครับและเมื่อได้ยินเสียงปรบมือแรกเราควรยืนยิ้ม ให้กับผู้ที่ปรบมือแรกครับ เราไม่ควรทำตาวอกแวกครับจากนั้นเราจะได้ยินเสียงปรบมือตามให้เราค่อยๆหันไปสบสายตากับผู้ปรบมือถัดไปเรื่อยๆครับเราควรมองไปข้างหน้าและผู้ฟังทุกคน ไม่ควรรีบเก็บของและรีบเดินกลับครับ ควรจะคอยให้เสียงปรบมือดังจนจบ แล้วค่อย เดินกลับไปเก็บข้าวของทีหลังนะครับดังนั้นการปิดการนำเสนอนี้ควรจะวางท่าให้ดูดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดครับ เราได้เรียนขั้นตอนของการนำเสนอในที่สาธารณะทั้งสามแบบแล้วครับคือ การเตรียมตัวการนำเสนอและการตอบ เอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับว่า ครับเราจะมาสรุปการนำเสนอในที่สาธารณะกันครับว่าอย่าลืมว่า เราควรจะต้องเริ่มต้นให้ สวยครับเปิดตัวให้ดีครับเพื่อเป็นการดึงความสนใจของผู้ฟังให้หมดครับจากนั้นตรงกลางรู้จักใช้จังหวะน้ำเสียงท่าทางการเดินเพื่อทำให้น่าฟังและสุดท้ายจบให้ปังๆครับ รู้วิธีการนำเสนอและจบการนำเสนอในรูปแบบต่างๆเลือกให้เหมาะกับสถานการณ์บริบทของผู้ฟัง และสถานการณ์การนำเสนอในขณะนั้นครับ และเราก็ยังได้เรียนขั้นตอนของการนำเสนอในที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวการนำเสนอและการตอบคำถาม สำหรับผู้ที่สนใจการนำเสนอในที่สาธารณะ เราสามารถศึกษาจากแหล่งอ้างอิงเพิ่มเติมเหล่านี้ได้ครับ และกรุณาอย่าลืมทำแบบฝึกหัด ของหัวข้อของการนำเสนอในที่สาธารณะนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมขอจบการนำเสนอการบรรยายเรื่องการนำเสนอในที่สาธารณะของวิชา Media Design and Presentation เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ